บริการฟุตบอลคู่เด่นยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกประจำวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างนะครับ KuPS ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยังบอยครับ โดยคู่นี้จะลงเตะกันเวลา 4:59 ตามเวลาประเทศไทยครับสำหรับคู่นี้เป็นนัดแรกที่เจอกันนะครับ มาดูเจ้าบ้านนะครับ KuPS ครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดครับบุกพ่ายกับฮาก้ามา2-1ครับวันนี้ครับเตรียมวางหมากมาในระบบ 3-4-1-2 ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของโยเนสไคเดนครับด้านหลังครับใช้งานทางด้านของมูซานูฮูครับโจนี่เมติเนนครับจาโกออกซาเนนครับเบฟเฟโตรุครับดิโอโกโทมัสครับอันตอนเปโปวิชครับซาคูซาวไวไลเนนครับแฮร์รี่ทอยไวมาร์กี้ครับหน้าต่ำครับเฮนรี่อุโซโชคูครับคู่หน้านะครับทิมไวดีเนนครับซานเตรี่ฮาราร่านั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับยังบอยครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับกราสฮอฟเปอร์มา1-1ครับวันนี้ครับเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-3-1-2 ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของเดวิดบอลบอลมุสครับด้านหลังใช้งานทางด้านของโรลิสเบนิโตครับเลวินบรูมครับเฟดริกเซซิเกอร์ครับลูอิสเซสกาเซียครับมิดฟิลด์เกมรับครับมอร์เมสอารีครับอาเลลอเมนดาครับเกบอนตินครับมาเซรัสครับมิดฟิลด์ตัวรุกครับเซดริกทิเจนครับคู่หน้านะครับยองปีแอร์เอนซาเม่ครับเมซักเอเลียนั่นเองนะครับสำหรับการพบกันของ 2 ทีมนี้ครับเจ้าบ้านนะครับคูเวสนะครับตัวแทนจากฟินแลนด์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งครับซึ่งประมาทไม่ได้เลยครับขณะทีมเยือนนะครับยังบอยครับสโมสรจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับพวกเขามีประสบการณ์บนเวทียุโรปเหนือกว่าเจ้าถิ่นก็จริงนะครับแต่การไปเยือนคูเวสนะครับที่ฟินแลนด์ไม่ใช่งานง่ายเลยนะฮะในราคานะครับเปิดออกมาทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อนะครับลูกควบลูกครึ่งครับแนะนำให้อยู่ฝั่งรองเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะฟอร์มของคูเวสนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับยิ่งเล่นในบ้านนะครับท่ามกลางบรรยากาศและพื้นสนามที่พวกเขาคุ้นเคยนะครับเชื่อว่าเกมนี้ครับจะสูสีกับยังบอยได้ดีครับและถ้าจะแพ้ก็คงแพ้ไม่ขาดครับแถมยังมองถึงนะครับยันเสมอได้เลยทีเดียวครับดังนั้นนะครับอยู่รองดีกว่าครับผมคาดว่าสกอร์คู่นี้ครับน่าจบเพียงคู่นะครับเสมอด้วยสกอร์2-2ประมาณนี้แล้วกันครับก็จบลงแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนะบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ